TOTAL ยกทัพเครื่องมือช่างและเครื่องใช้ไฟฟ้า มาจัดโปรแบบจัดหนักจัดเต็ม พบกับขบวนพาเหรดตลอดปีกับชุดเครื่องมือช่าง Combo Set สุดคุ้ม มากมายหลายรายการในราคาคุ้มสุดๆ สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย สนใจโปรโมชั่น Combo Set สุดคุ้ม สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แอปพลิเคชันออนไลน์ Lazada Shopee NocNoc และร้าน Total Shop ที่ห้างชั้นนำทั่วประเทศไทย รับประกันคุณภาพ 1 ปีเต็ม Total เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ